TB kiosk สวัสดีครับ วันนี้เราพามาชม kiosk ขนาด3 คูณ 2 เมตรนะครับ หน้ากว้าง 3 ลึก 2 หลังนี้สูง2เมตร40นะครับ หน้าต่าง 2 ด้านหน้าหลังตรงกันนะครับ เคาน์เตอร์ top เป็นบาร์ไม้นะครับ นี่นะครับ ภายนอกจะเป็นแผ่นสีดำ นะครับใส่ครอบข้างสวยๆดูๆแบบนี้เลย แล้วก็หลังนี้หน้าต่างจะใส่เป็นโช้คนะครับ หลังนี้จะเปิดปิด ง่ายมาก นะครับ ปิดนะครับ แล้วเวลาเปิดเราเพียงแค่ดันขึ้นเท่านั้นเอง นะครับ ปล่อยเลยเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวพาดูรอบๆก่อน นี่ครับสีดำเข้มๆแบบนี้เลย หน้าต่างสองด้านนะครับ ด้านหลังก็มีโช้คเหมือนกันนะครับเดี๋ยวลองปิดให้ดู นี่นะครับ ปิดมาก็จะเป็น ลักษณะแบบนี้ ครับเดี๋ยวเปิดให้ดูอีกทีนึง เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในอีกทีครับ มาเดินถึงประตูแล้ว ตรงนี้ประตูก็เช่นเดิมนะครับ เป็นกลอนใหญ่เลยนะครับ ก็สามารถ ปิดล็อกได้นะครับ นี่ครับ ใส่ของแม่กุญแจตรงนี้นะครับ เปิดดูข้างในต่อนะครับ ข้างในหลังนี้ก็จะมีพัดลม1ตัวนะครับ แล้วก็ปลั๊ก3จุดนะครับ ปลั๊กด้านหลัง1จุด แล้วก็ด้านหน้า ขวาและซ้ายนะครับ แล้วก็มีซิงค์ล้าง1ชุดนะครับ หลังนี้จะมีดาวไลท์6ดวงนะครับ แล้วก็มีไฟเชือก2ดวง ครับ สวิตช์จะอยู่ด้านหลังนี้นะครับ แล้วก็จะมีตู้คอน sumer กันช็อตอยู่ตรงนี้อีก1ตู้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวให้ดูรอบๆอีกทีนึง ขอบคุณครับ